สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองไป อันนี้พาไปดูเห็ด ไม่สบายนะคะแต่ก็ไป ค่ะนี่คือเจ็ดโมงครึ่งเนาะ ไปพี่น้องนี่คือทางไปเนาะเขาสิไปภูเขาลูกพูนค่ะ ลูกนั้นนะคะ ที่เคยเดี๋ยวไปซองเมืองเห็ดผึ่งหวานเนาะ อันนี้มาเมืองวิลลิงเกนนะพี่น้อง เจ็ดโมงครึ่งแดดออกเมืองอากาศดีเห็ดน่ะเลยอะ
เบิ่งพี่น้อง
พอ เติมใหญ่เถ่าแล้ว แต่เสานอนบ่เอาดอกค่ะ ออกหลายหลาย เฮ็ดน่ะเลยอะ เน่าไปกันนี่พอพี่น้องเขาเห็นอีกแล้ว อันนี้ห้อยเขาเจ้าเก็บไปได้นี่ค่ะ แต่ว่าออกหลายอยู่นี่เขาก็ได้ด้วยกันค่ะ ได้ผึ้งหวานนะคะนี่ พี่น้อง ได้ด้วยกัน ดอกหนึ่งกำลังตุ้มๆหลอดตาเขาเจ้า เขาเจ้าเก็บไปแล้ว มาว่าท่านนะคะ มันออกไปแล้ว นี่ค่ะพี่น้องได้อยู่ ดอกหนึ่ง ไปกันต่อพี่น้องเมื่อกี้นี่ เก็บที่ทั้งนี้ค่ะ เขาเอาไปเบิร์ดเฮ็ดผึ่งหวาน ซ้ำรอดในดอกเดียว ไปต่ออีกภูเขาหนึ่ง เราไปเบิ่งทั้งนั้นเขามันสิเหลือบ่เนาะ ไปไปพี่น้องไป พี่น้องเห็นแล้วดูนะ เห็ดผึ้งหวาน ตรงพี่น้อง ยังดีเด้อค่ะนี่ สาวนอนสิเอานะคะ เอาไปส่อมเอา อุ้ย ดีค่ะยังได้เจออยู่เนาะอันนี้คือ Maronen นะคะนี่พี่น้องเห็นปะ นี่เห็ดผึ่ง Maronen อันนี้เอาได้นะคะ นี่ยังเก็บได้อยู่ มันก็สิออกเป็นหมูดอกเห็ดผึ่งอันนี้ นี่เน่าบัดค่ะนะมันนี่เห็นปะค่ะ เนี่ยมันเน่า เอามาเก็บสารก็เน่าค่ะ โอเค อันนี้คือ อุ้ยผึ่งหวานพี่น้อง เจอผึ่งหวานอีก นี่ เจอผึ้งหวาน เนี่ย อุ้ยออก อันนี้คือ Maronen นะคะ นี่ Maronen เก็บได้ค่ะ อันนี้ก็คือเน่าละค่ะสาวนอนว่าเอาเด้อค่ะ ในท่านเน่าเขาก็บ่เอา นะคะ เจอ Maronen ค่ะพี่น้อง นี่ ให้น้อย แกงแซ่บตัวนี้ นี่ นะคะ โอ้ยอยากเน่าค่ะพี่น้อง มาสาเนาะ เฮ็ดยังไง เน่าไปหลายค่ะเฮ็ดนี่ ไม่ได้เด้อค่ะพี่น้อง มันเน่า ปล่อยเพิ่นนะคะ ขึ้น อย่างนี้ถือว่าสวยอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ เนี่ย Maronen มาสาอันกระเถานะคะเห็ด เห็ดอยากเถาเฮามาสา เห็ดอยากเถาค่ะ เนี่ยค่ะ ถือว่าสวยอยู่ นี่ค่ะ ถือว่าสวย พี่น้องงามอยู่ค่ะนี่น้อยๆนี่คือ Maronen มันก็เริ่มบานเนาะ ถ้ามันห่อนมันเห็นบานไว้พี่น้องนี่ดอกนึง นี่ สาวนอนเก็บกองไว้ก่อนนะคะ ดอกใดมันแก่กับบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง สาวนอนนี่ก็บ่เอา คือกันนะคะ เอาไว้เพิ่นเกิดเป็นเชื้อ จังสี่ก็ถือว่าแก่เฮาก็บ่เอา นี่ดอกยังสิตูมยังได้อยู่ค่ะ เห็นนี่แล้วพี่น้อง นี่ ไม่รู้จะได้บ่เด้อนี่ อันนี้ได้ค่ะเนี่ย ได้นะคะเนี่ย สวยเลยล่ะเนี่ย อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย สวยเลยค่ะ เนี่ยอันนี้คือ Maronen นะคะ นี่สื่อสาวว่านอนเก็บอยู่มากินเป็นเห็ดเบียร์ ขนาดตัวทางบ่กินเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮ้ยนี่สาวนอนว่าเอา จักเห็ดเพิ่งหยัง <coughs> ส่วนมากสิเก็บแต่มาลูกนี่ สวยค่ะถ้าได้ดอกสีนะพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คือ Maronen แต่ดอกใหญ่อะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก นะคะ หาไปเรื่อยๆนี่สิล่ะพี่น้อง หามันเจอเล็ดลอดดอกเถา นะคะ แต่มามันมาสาพี่น้องที่จริงมันฝนปีนี้มันฮ้อนแล้วฝนก็ตกนำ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  มันเลยเฮ็ดให้เห็ดออกสาวนอนอยู่ไทยบัดนี้ ก็บ่ได้มานะคะมาเบิ่งตอนนี้ล่ะตอนเฒ่า อาทิตย์ที่แล้วก็ สิบ่อยนะคะ เฮาก็สิเบิ่ง ดอกได้เฒ่าก็บ่เอาพี่น้องเด้อนี่มันเฒ่า เฮาก็ปล่อยไว้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะปีหน้า นี่ ดอกนี้ได้ไหม ดอกนี้ก็ไม่ได้ ดอกนี้ก็ไม่ได้ค่ะ แก่หมดเลยนะคะ มาช้าค่ะ นี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง เขาก็ยังดีอยู่เขาได้เจอดอกที่ตุ้มๆนั่นเนี่ย อันนี้ดอกตุ้มๆค่ะเนี่ย นี่นี่ นี่ อันนี้ได้นะคะ ไม่ได้ <coughs> ตัวทากก็ เก็บกินกินคือกันตัวทากก็ได้ สาวนอนเห็นละดอกหนึ่งตรงนี้พี่น้องดอกเห็ด เบิ่งดอกเห็ดพอ อันนี้คือ Maronen นะคะ พอ ดอกใหญ่ใหญ่แต่มันเฒ่าสาวนอนบ่เอาเด้อค่ะ เฮาก็บ่เอามันค่ะพี่น้อง เฒ่าหลายก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ ปล่อยเพิ่น นี่พี่น้องอุ้ยดอกนี้สวย ดอกนี้สวยดอกนี้สวย สวยสวยสวยเลยล่ะค่ะเนี่ย มันก็เน่าเนาะพี่น้องอะ มันเป็นธรรมดา นี่สาวนอนเห็นดอกนี่สะอ่อน หักมันด้วยสิได้บ่ล่ะ อุ้ย ได้ค่ะพี่น้องดอกนี้ได้ได้ หมกเป้งเลย ยังแข็งอยู่ค่ะนี่ ยังแข็งเลยค่ะนี่ ยังสวยเลยเนี่ย อันนี้คือ Maronen ค่ะเนี่ยอย่างนี้ยังสวย เนี่ย เนี่ย ดอกไม่สวยเราก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ ดอกเสือแก่ค่ะพี่น้องให้เพิ่นซะ เอาไว้ทำพันธุ์ สวย Maronen นี่ค่ะ สวยเลยเนี่ย สาวนอนเห็นอีกดอกหนึ่งนี่ นี่ อันนี้ได้นะคะเนี่ย นี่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  นี่ อันนี้คือ Maronen นะคะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ดอกนี้สวยมากเลย ดอกนี้สวย นี่ สาวนอนเห็นอยู่ดอกนึง จีงว่าได้เอาเพิ่น เห็นว่าดอกนึง นี่แหละ โอ้ยดูดิ อันนี้คือ Maronen นะคะสวยมาก สาวนอน สาวนอนเตะเห็ดพี่น้อง นี่ เตะ ตัวท่าก็กินคือกัน พี่น้องเห็ดเขาเอาไปซะ เขาเอา Maronen ค่ะ เขาบอกเอา Maronen เขาเอาเห็ดเผิงหวานไปเบิด เขาบอกเอา Maronen พี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่ง Maronen งามงามงาม เนี่ยสวยมากเลยนะ ดอกหนึ่ง นี่ ถือว่าสวยอยู่ ล่มเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยหัวคิดหัวความ เออ ย่างถึงเบื้องที่ดีค่ะ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง นี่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  ถือว่าสวยอยู่นี่ นี่ Maronen ค่ะ ถือว่างามอยู่ เน่าเบิดค่ะพี่น้องนี่เห็นว่า มันเน่า เขามาบ่ทันมันก็เน่าเป็นธรรมดาค่ะแต่ผู้ใดมาหากวนนี่ติเศร้าเศร้า มีคนมาหากวนอยู่ค่ะพี่น้องเขาเอามาเอาสไตล์พีดไปบัดเลย อันใดบ่เอาก็ตัดถิ่ม สาวนอนได้เฉพาะดอกที่อัน สัตว์เพิ่นเตะเนาะ